เมื่อผมเหลืออีก 5 แต้มจะขึ้นแรงค์แดง มาดูกันว่าจะขึ้นได้หรือเปล่า ก็น่าจะขึ้นได้แล้วเนาะ ชิวๆ ละ 5 แต้ม ທຸກຄົນນີ້ ເຖິງບໍ່? ເຖິງບໍ່? ໂອ້ ໄດ້ VSS ว่ะ
ตรงนี้โต้ตอบ
โอ้ เกือบตาย
Nope.
ทุกคน สองตัวทุกคน ดาวไปอีกหนึ่งเพื่อนเนาะ
พบศัตรูแล้ว เยี่ยมเลย
ເຂົ້າມາຊິດແລ້ວຕົວໜຶ່ງ. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ໄອ້ຕົວຜູ້ຍິງຕົວນີ້ໂຫດຈິບຫາຍເລີຍວ່ະ.
What? What the fuck?
3-1 ເອົາບໍ່ລົງວ່ະ. โอ้ย ทุกคนเอ้ย ว่าจะปวด นั่นไง ตรงๆ แบบนี้ก็ร่วง
What? What the fuck?
อุ้ย หัวนิดเดียวเลย โอ้โห ทุกคน ปืนอะไรวะ ทุกคน เรียบร้อยเลย ให้นิดเดียวเลย ปืนอะไรอะ วูดเพคเกอร์ ตึงว่ะ ไม่ไหว ตึงจัดเลย มันยังตึงอยู่เหรอ มันช่วงต้นเกมเลย โอ้โห ตึงจัดเลย ซีซั่นนี้เดือดจัดเลยนะ โอ้ ลบอีกทุกคน ต้องพักก่อน ต้องมาเล่นใหม่อะ ไม่
ซ้ำเลย ซ้ำเลย ซ้ำก่อน
ว้าว เลิฟมาแล้ว แม่ส่งสติกเกอร์ปากมาให้ด้วย สวัสดีครับ โอ้ย เอ้า โอ้ ทุกคนอย่าบอกนะ 33 กับ 29
อะไรกันนะ มาสองคน เอา มาชุบก่อน ชุบก่อน ชุบก่อน
โอ้ย ทุกคนข้างมา โอ้ หมดตี้ มันตึงจังวะ เฮ้ย พูดอะ โอ้ ทุกคน โอ้ เรียบร้อยท่านผู้ชม ตึงจัด สวย สวย
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
Double kill.
ขอบคุณนะ
ดาว
มาเลย มาเลย มาเลย
ดาวสาม
โอ้ หมดแล้ว
เรียบร้อยท่านผู้ชม ลงมาคุย เอ้า ทำไมเพื่อนไม่ยิงเลย <coughs> ต้องยอมรับว่าตึงจริง เดือดมาก ໂອ້ ບໍ່ດາວເສີຍ.
Nope.
ແປັບໜຶ່ງເດີ້ ມີເພື່ອນມັນຢູ່ວະ ມາຊ່ອຍແດ່ຕິ. ເອົ້າ ຕາຍແລ້ວບໍ່ຫະ? ໂອ້ ບໍ່ທັນວະ ເສຍດາຍ. ໂອ້ ໄດ້. ໂອ້ ບວກ 16 ຍັງບວກເສີຍຢູ່. ວ່າຜິດປາກບໍ່ຖີ
ອາເຕີ ອາເຕີໄປແລ້ວວະ? ຕໍ່ບໍ່ ຕໍ່ບໍ່?
ໄປເລີຍ ໄປເລີຍ ຫຼິ້ນກ່ອນໂລດ ຫຼິ້ນກ່ອນໂລດ ຊິນອນລະ. ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນນຳກັນເຫິງເລີຍເນາະ. ກາງເວັນ ກາງເວັນຈະບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນບໍ່ຕອນກາງເວັນ?
ມາ ບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນ.
ອໍ ໂອເຄ ໂອເຄ.
Nope.
สกิลคูลดาวน์อยู่
ຮຽບຮ້ອຍ ແຣງແດງ ຊີຊັນ 4. ແຣງແດງຊີຊັນທີ 37 ແລ້ວນີ້. ເປັນແຣງເຕືອນທີ່ຊີຊັນ 35.